นี่ค่ะ ขอบคุณค่ะ
หมอครับ นี่มันก็หลายปีแล้วอะครับ ร่างกายภรรยาผมก็แข็งแรงดี ทำไมเขาถึงยังไม่ท้องอะครับ
ภรรยาของคุณใช้ยาคุมค่ะ
ขอบคุณครับ
ไปกันเถอะ
นี่คุณกินยาคุมมาโดยตลอดทำไมไม่บอกผมก่อนอะทำไมไม่ปรึกษากันเลย
แล้วทำไมฉันต้องปรึกษาคุณด้วย
เฮ้ย มันอะไรนะทำไมช่วงหลังไม่ค่อยปรึกษากันเลยอ่ะไม่เข้าใจว่ะ
กลับมาแล้วเหรอ นี่ ของขวัญวันเกิดหลานสาว
ขอบคุณนะคะพี่เมย
เฮ้ยพี่ นี่เขียนนามสกุลลูกผมไม่ถูกแล้วเนี่ย
ก็ถูกแล้วนี่ ฉันให้ลูกใช้นามสกุลฉันอะ
เฮ้ย นี่คุณเป็นนามสกุลลูกทำไมไม่บอกผมก่อนนะ
แต่ถ้าฉันบอกอะคุณจะเห็นด้วยกับฉันอย่างนั้นเหรอ
เห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยมันก็ต้องปรึกษากันก่อนป่ะไม่ใช่ตัดสินใจโดยพลการแบบนี้อะ
พอก่อน จะเถียงกันไปถึงไหนเนี่ย
พี่ก็ดูแต้มดิพี่ตัดสินใจทำอะไรไม่บอกผมสักคำตัดสินใจโดยพลการมาหลายครั้งแล้วแบบนี้เขาเรียกสามีภรรยากันอีกป่ะ
นี่ และที่ผ่านมา แกเป็นสามีที่ดีให้เขาหรือยัง แกรับผิดชอบอะไรในตัวเขาบ้างเนี่ย
เอ้ยอยู่ไหนวะ เจอละ เฮ้ยคุณเดี๋ยวผมไปเที่ยวกับเพื่อนนะ
ไปเที่ยว นี่คุณไปเที่ยวอีกแล้วเหรอ นี่ลูกเราไม่สบายอยู่นะ ถ้าเกิดว่าลูกเป็นอะไรขึ้นมา ใครจะขับรถไปส่งลูกที่โรงพยาบาล
ก็เพื่อนมันชวนผมหลายรอบแล้วผมก็เทมันด้วยอ่ะรอบนี้มีโอกาสก็เลยจะไปซะหน่อย
เพื่อนอีกแล้วเหรอ เมื่อวานคุณก็ไปเที่ยวมา คุณจะไปอีกทำไมอ่ะ
ก็เมื่อวานมันก็อีกกลุ่มหนึ่งไง
นี่คุณเห็นเพื่อนอ่ะดีกว่าลูกของตัวเองอย่างนั้นเหรอ
ก็ตอนนี้ลูกก็ไม่ได้ป่วยอะไรมากป่ะแล้วคุณเป็นอะไรเนี่ยผมไปก่อนนะ
นี่ คุณ
คุณ หลับยังอ่ะ
อืม
คือว่า ผมอยากได้ลูกชายอีกคนน่ะ
คุณ
ผมอยากได้ลูกชายอ่ะ
แต่ลูกเรายังไม่โตนะ รอลูกโตอีกหน่อยดีกว่า ไปฉันจะนอนแล้วอ่ะ
ไม่ คุณผมอยากได้ลูกชายอีกคนนะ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 
โอ้ย ลูกจะตื่นอย่าเสียงดังสิ
นะ นะ นะนะ
เงียบๆหน่อยลูกจะตื่น
นะคุณ อ๋อครับผม ครับสามารถเข้ามาอยู่พรุ่งนี้ได้เลยครับ ตอนนี้ผู้เช่าเดิมเขาออกไปแล้วครับ ครับ โอนเข้าบัญชีเดิมผมเลยครับผม อย่าจ่ายค่าเช่าเลทนะครับ
นี่ ที่คุณพูดหมายความว่ายังไงอะ
อ๋อ ผมก็ปล่อยเช่าบ้านที่พ่อแม่คนอยู่ไง
นี่คุณทำแบบนี้ได้ยังไงอะ คุณไม่เคยปรึกษาฉันเลยอะแล้วพ่อแม่ฉันจะไปอยู่ไหนอะ คุณก็รู้อะ ว่าบ้านหลังนั้นอะมันอยู่ใกล้โรงพยาบาลอีกอย่างแม่ฉันก็เพิ่งผ่าตัด ถ้าเกิดอุบัติเหตุขึ้นมาจะไปทันได้ยังไง
คุณแล้วคุณจะให้ผมทำไงอะสัญญาเช่าเขาก็เซ็นแล้วค่ามัดจำเขาก็จ่ายแล้ว นี่ถ้าคุณไม่รู้ว่าจะให้พ่อแม่คุณอยู่ไหนเนี่ยก็กลับไปอยู่บ้านนอกก่อนไหม
นี่คุณ เคยปรึกษาฉันสักคำไหมอ่ะเคยถามฉันบ้างหรือเปล่าอ่ะ คุณคิดเองเออเองหมดเลยอ่ะ คุณบอกฉันสักคำไหมอ่ะ
นี่ไงบอกแล้ว
นี่คุณ
เดี๋ยวเราทานร้านนี้กันเลยนะพอดีว่าเพื่อนผมมันมาดื่มที่นี่พอดีเลยอะ ผมสั่งอาหารแล้วก็เค้กมาให้เรียบร้อยแล้ว
นี่คุณ วันนี้วันเกิดฉันนะ ทำไมฉันไม่มีสิทธิ์เลือกอะว่าฉันต้องไปฉลองวันเกิดที่ไหนกินอะไรอะ ทำไมอะ แล้วคุณเลือกทิ้งฉันไปหาเพื่อนเนี่ยนะ
มันก็แป๊บเดียวเองจะเป่าเลยป่ะ
นี่คุณจะไปไหนอะ ทำไมทำอะไรไม่ปรึกษาฉันอีกแล้วอะ
เฮ้ยมาแล้วเว้ยขอโทษที่มาสาย
เอาไป
ครับ มา เออ
เป็นไงร้านกู
ใจจอยว่ะ
ไปกันเถอะค่ะ ฉันพร้อมแล้ว
เดี๋ยวคุณขับรถยนต์ไปนะ ผมขี่มอไซค์ไป
มอไซค์อะไรอะ
เอ้า ก็มอไซค์คันใหม่ผมไง พอดีว่าเพื่อนผมมันขายต่อผมก็เลยซื้อมา
นี่คุณซื้อมอเตอร์ไซค์เหรอ ไหนคุณบอกว่าคุณจะเก็บเงินไง
ก็มันซื้อไปแล้วไงคุณจะให้ทำไงอะ เดี๋ยวขับตามไปแล้วกัน
นี่คุณ ก็เอารถไปคันเดียวก็ได้ไหมอะแล้วฉันจะซ้อนไปยังไงเนี่ย ฉันใส่กระโปรงอะ
ก็มันไม่เท่ผมเพิ่งซื้อมาใหม่ ขอขี่ไปแอคเพื่อนหน่อยดิ ไปนะ ขับตามไปด้วย
นี่คุณ
เห็นไหม ถ้าเกิดว่าเชอแตมเขาทำกับแกแบบเนี้ย แกจะโกรธไหม
ก็เรื่องแบบนั้นก็ต้องคุยกันก่อนว่าพี่
ก็ต้องคุยไง แล้วแกเคยถามเขาหรือเปล่า ว่าคิดเหมือนกันกับแกไหม แกเองก็ด่วนตัดสินใจโดยพลการไม่ใช่หรอ การใช้ชีวิตคู่อ่ะ มันก็ต้องคิดร่วมกันปะ แล้วเป็นไงอ่ะ มารู้ทีหลังก็ทะเลาะกันแบบเนี้ย
ก็ผมคิดว่าแตมก็คิดแบบเดียวกับผมไง
ก็แกก็คิดไปเองเหมือนกันไง แกไม่ถามเขาสักคำว่าคิดเหมือนกันกับแกไหม อีกอย่างอ่ะ การที่แกเห็นคนนอกสำคัญกว่าคนในครอบครัว แบบนี้มันก็ไม่ถูก เห็นเขาเป็นของตายหรือไง
เออ คือ
ถ้าอยากเป็นสามีที่ดีอ่ะ ก็ต้องให้เกียรติภรรยา รับฟังแล้วก็ถามความคิดเห็นเขาด้วย
ขอโทษนะ
Action Project.